สวัสดีชาว Thailand juicer ค่ะ ในวันนี้นะคะจะเป็นวิดีโอการทำนมข้าวโพดค่ะ ซึ่งส่วนประกอบนะคะจะขึ้นให้ดังนี้ค่ะ และหัวกรองนะคะที่เราจะทำน้ำนมข้าวโพดนะคะ เป็นหัวกรองน้ำสกัดหัวกรองนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงน้ำนมข้าวโพดนะคะว่าคืออะไรนะคะ น้ำนมข้าวโพดนะคะ จะเป็นน้ำนมที่เราได้จากข้าวโพดสดนะคะ นี่ค่ะก็เป็นข้าวโพดสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ให้ดีนะคะ ต้องนำข้าวโพดนะคะ ที่เขาเรียกว่าช่วง น้ำนมนะคะ มาทำน้ำนมข้าวโพดจะได้รสที่ดีมากเลยค่ะ ซึ่งน้ำนมข้าวโพดนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้สายตานะคะ ที่อยู่หน้าจอนะคะ เป็นประจำแล้วก็เด็กนะคะ แต่ว่าจะไม่เหมาะกับผู้สูงวัยนะคะ เนื่องจากว่านมข้าวโพดนะคะ จะมีแป้งและน้ำตาลปริมาณที่สูงมากค่ะ ดังนั้นนะคะ ควรที่จะรับประทานโดยที่ไม่บ่อยเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้น้ำตาลนะคะ หรือว่า คอเลสเตอรอลนะคะ สูงขึ้นได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเช็คอุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำน้ำนมข้าวโพดแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็นำถังรองน้ำนะคะ มาไว้ตรงที่น้ำจะไหลออกมานะคะ แล้วเราก็นำถังรองกากนะคะ มาวางไว้ตรงที่กากจะออกมานะคะ ค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องเลยนะคะ เราก็ ใส่ข้าวโพดสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ทยอยใส่ลงเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ได้น้ำนมข้าวโพดออกจากเครื่อง Reboot Master 6000 เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ปิดเครื่องไว้ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นกากนะคะออกมาตรงช่องทางนี้นะคะ นี่นะคะก็เป็น สองส่วนนะคะนี่เป็นกากนะคะแล้วก็นี่เป็นน้ำนะคะที่เราได้จากเครื่อง Reboot Master 6000 นะคะ ค่ะแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของกากนะคะที่เราได้จากเครื่อง Reboot Master 6000 ก่อนนะคะซึ่งกากนะคะที่ออกมาก็จะแห้งพอสมควรนะคะก็จะมีลูกค้าบางท่านนะคะจะถามว่ากากนะคะที่เราได้นี้ทำอะไรได้บ้างนะคะ คือเราจะไม่แนะนำนะคะให้นำกากไปทำอาหารหรือว่านำไป รับประทานนะคะเพราะว่าสารอาหารนะคะที่อยู่ในข้าวโพดนะคะออกมาหมดแล้วค่ะข้อแนะนำนะคะในการนำกากไปใช้ประโยชน์อื่นๆนะคะนั่นก็คือการเอาไปให้สัตว์นะคะเช่นจะให้เป็นอาหารไก่อาหารปลาได้ค่ะหรือว่าจะทำปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ และก็ไม่แนะนำนะคะให้นำกากลงไปในเครื่องในรอบที่2นะคะก็จะทำให้เส้นใยที่ออกมาที่แห้งแล้วนะคะไปติดตรง หัวคั้นและก็หัวกรองนะคะจะทำให้ถอดออกยากขึ้นค่ะ แล้วก็น้ำนะคะที่เราได้ค่ะเราจะนำไปต้มนะคะ 5-10 นาทีด้วยไฟอ่อนๆค่ะเพื่อที่จะทำให้สารบางอย่างนะคะที่อยู่ในข้าวโพดนะคะไม่ทำให้เรามีอาการท้องอืดได้ค่ะ ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็น น้ำนมข้าวโพดนะคะที่เราไปต้มเรียบร้อยแล้วค่ะเรานะคะก็จะเทใส่แก้วนะคะเพื่อที่จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะเทใส่แก้วนะคะพร้อมดื่มสำหรับวันนี้ค่ะ โดยน้ำนมข้าวโพดนะคะส่วนตัวนะคะจะไม่ผสมน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำตาลลงไปนะคะเพราะว่าความหวานจากข้าวโพดนะคะก็มากนะคะก็รสชาติดีค่ะดื่มได้ค่ะส่วนใครนะคะจะผสมน้ำตาลหรือว่าน้ำเชื่อมหรือว่าน้ำผึ้งนะคะให้ใส่ทีหลังนะคะตอนที่กำลังจะดื่มนะคะไม่ควรที่จะใส่และเก็บไว้นะคะเพราะว่าจะทำให้น้ำนมข้าวโพดนะคะเสียง่ายค่ะแล้วก็ไม่ควรเก็บไว้เกิน1วันนะคะเพราะว่าคุณประโยชน์ในน้ำนมข้าวโพดนะคะจะสูญหายไปค่ะ และนี่นะคะก็เป็นน้ำนมข้าวโพดนะคะพร้อมดื่มได้แล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ